สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อพบพอกับบ่าวจอนนี่เส้นเก่าเส้นเคย เพิ่มเติมมื้อนี้ป้าเจเพิ่นมาเป็นมือกลองให้เด้อพี่น้อง มื้อนี้จอนนี่สิมาปิ้งไข่หินสู่พี่น้องกินพี่น้องเคยกินบ่ แผ่นไข่แผ่นไข่หรือว่าไข่หินพี่น้องหรือว่าสาหร่ายน้ำจืดนี่ สาหร่ายน้ำจืดเด้นี่ใครเคยกินแน่ แล้วก็สิมาปิ้งกะปูแจ่วสู่พี่น้องกินแน่ไปขุดเมื่อวานได้หลายหลาย ได้เจ็ดสิบสามโตพี่น้องโพดโพกะปู จังใดก็ก่อนเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้จอนนี่และก็ครอบครัวให้เก็บต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อเป็นกับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บักหล้าแน่ พามาปิ้งเลยพี่น้อง ป้าทานแฮงโพดบ่ มาปิ้งกะปูก่อนจ้ะพี่น้องบังเอิญอัน ไฟแฮงโพดไข่หินเฮามาสิไหม้เนาะ ทีนี้ก็มาปิ้งกะปูก่อนแล้วค่อยมาปิ้งไข่ ปิ้งกะปูแจ่วสิพี่น้อง ลาบกะแซ่บเฮ็ดหยังกะแซ่บกะปูนะอ่อมกะแซ่บ ลาบก็เราเอาไปตำตำจักสองน้ำพี่น้องแซ่บคักเด้นี่ ตำตำแล้วก็ตองเอาเนาะ ตองเอาเนื้อปู แต่มื้อนี้อีแม่เพิ่นว่าอยากกินอัน แจ่วก็เลยเฮ็ดแจ่วให้เพิ่นกินซะ มะแขก็บ่ได้ใหญ่พี่น้องคันมะแขใหญ่กว่านี้สิแม่นเอามะแขมาแจ่วอีก เหลืองอ้อยอยู่อันนี้ปูนาอันนี้ปูนาพี่น้องนี่ตัวน้อย อันนี้เป็นปูแดงมันสิต่างกัน ไปขุดเมื่อวานได้หลายหลายพี่น้อง เรียกว่าเจ็ดสิบสามตัว มาปิ้งไข่หินจ้ะพี่น้อง โอ้ยเนาะไหม้ไวๆนี่ปรุงลงต้องได้คางเอา ปกติเอาไม้ปิ้งนีบไหมพี่น้องนีบแล้วก็คางเอา โอ้ไม่มีปิ้งนีบแบบนี้เอาเลย
สูตรบ่าวจอนนี่คือสูตรไฟไหม้
สั่งมาแต่ไกลๆเลยพี่น้องสั่งมาแต่พุ่นเด้พงสาลีพุ่นเด้ภาคเหนือของประเทศลาวติดกับจีนพุ่น ได้กินของไกลเด้จากพงสาลีพุ่นเด้พี่น้องนี่นะ ปิ้งก็ได้ทอดก็ได้พี่น้องทอดก็แซ่บ ค้างเอา นี่ สาหร่ายน้ำจืดใครเคยกินบ่พี่น้องนี่ สั่งมาไกลไกลช่วยได้กินได้นี่ สั่งมาสดๆจากพงสาลีเลย เฮ็ดมาใหม่ๆแต่ว่าเพื่อฮอดเฮาก็หลายมื้ออยู่พี่น้อง สองสามมื้อบ่ได้เพื่อสิฮอด การขนส่งเนาะ มันไกล
ไหม้หรือบ่
ได้แล้ว โอ้โห บายข้าวกินก็แซ่บแซ่บเพิ่นใส่มักแคนมักงาก่อนมักแคนบ่ใส่ใส่หยังวะอันนี้ขาวๆ มาตำจ้ะพี่น้องจ้ะเสียงดังจักหน่อยพอรับรับพาอยู่ นี่ตีนมันใส่ไปเลยพี่น้อง เพราะมันเอาจี้แล้วมันอ่อนอยู่ กล้ามใหญ่มันใส่มันแข็งโพด นี่ นี่เราก็ใส่ลงไปเลยนี่เนื้อมัน ส่วนมันเราสิคอดเอาพี่น้อง ตีนใหญ่บ่ใส่โลดนี่ แซ่บคือเก่า <laughs> ตำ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  นี่มันหลายหลายนี่เป็นตัวแม่เด้พี่น้อง ตัวผู้มันบ่ค่อยหลายส่ำตัวแม่เนาะตัวแม่นี่มันหลายหลาย เอาข้าวจ้ำเด้เนาะพี่น้องเนาะมันปูเนาะ ความแซ่บ อืม เป็นแบบนี้แหละพี่น้องจนเบิดปูครับพุ่นแหละ ใส่แล้วก็มาปรุงจ้ะพี่น้องใส่เกลือหน่อยนึง
น้อยเหรอฮะ
น้อยแล้ว นี่พี่น้องใส่ผงนัวหน่อยนึง เม็ดใหญ่ๆ รสดี มะเขือแต่ตัวนี้ใส่ลงไปก่อนจะใส่ปูนะเด้อ แล้วก็มาตำแรกๆ ตำมุนๆ แซ่บแท้แน่นอนเลยพี่น้อง แซ่บก็ต้องกินบ่แซ่บก็ต้องกินแล้วเนาะเพราะว่าเฮ็ดแล้วเด้ มะเขือก็ยังบ่ได้ตำมุนอยู่นี่ <laughs> เป็นตาสะออนไปขุดนะพี่น้องข่อยอันแบบเป็นฮูเป็นฮูเรียนกันอยู่นะ ขุดกับอีแม่เมื่อวานนี้ ขนาดบ่ได้เอาน้ำบ่ได้เอาหยังไปอยากกินน้ำอยากกินข้าวแน่ก็เลยมา น้ำบ่ได้เอาไปคอแห้งอยากกินน้ำ มาไวขนาดมาเนี่ยโอ้ ซ้ำสิเอายังบ่เบิดอยู่นี่พี่น้อง อีแม่เลาะขุดแต่หูใหญ่ๆ ตัวนี้หูใหญ่หูน้อยนำเบิด ว่าแต่มีหูให้ขุดนะมีหูขุดหมดเลย นี่พี่น้องมุนแล้ว ตำให้ละเอียดเนาะ เพราะว่าขามันจะแข็งทำให้ขามันมุนๆ แจ่วกะปูนี่หอมหอมมันมันนี่พี่น้องยามนี้ เวลาจอนนี่ปิ้งนะน้ำมันย้อยลงเผือกเผือก ปั่นปิ้งหมู นี่พี่น้องละเอียดแล้วเด้แบบนี้เนาะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บเลยนี่พี่น้องคล้ายๆแบบ แจ่วจิโร่นั่นไหม นี่ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า
เสียงขวด
เสียงขวดพวกเป็นตาแซ่บนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง กับข้าวเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นแผ่นไข่แล้วก็ลาบปลาต้มปลา ลาบแจ่วกะปูจ้ะพี่น้องจ้าแต่แนวแซ่บๆมาเด้อพี่น้องเด้อ
อะไร
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเนี่ยแซ่บๆ นี่ลาบแจ่วกะปู ลาบปลาพี่น้อง อืมผักอีหยัง กินกับผัก กะปูยำนี่มันมันเลยพี่น้อง
เข้า สี่โอเค ลูกตัว ลูกตัว คือตุ๊กตาและ คือแต่ว่าอะไรกับตุ๊กตา
กั้งเหงอะกินหมากินบ่
คือแต่ตุ๊กตา
มันกินน้อยน้อยนึง
กินทุกคน โอ้
พี่แม่กำลังต้มมีให้น้องอยู่พี่น้องน้องสายล่าบ่กินบ่ฮู้กินอย่างนี้ กินแต่มีกับไข่ปลาก็บ่กิน
หิวใจ ตกไปเลย มา ก็เดียว มา ไปเดียว
แทนไข่พี่น้อง ปิ้งตัวนี้บ่ค่อยมักปานใดดอกตัวนี้มักคาราโมกคันมักอยู่มกใส่มักแคนเนาะเฮ็ดเผ็ดๆพี่น้อง ใส่มักแคนหลายๆให้มันแซ่บอีนี่ กินข้าวบ่กะ กะ ตินบ่กินหวานเนี่ยติน กินวะ เอาแล้วเนาะ
เล่นโทรศัพท์นั่นแหละ
มันปูพี่น้อง
ยังมันถึก ตัว ทำไม ทำอะไรกันอะตัดละ หืม ทำละ อืม อืม อืม
มากินแอะ ติ มากินข้าวลูกมากินข้าวไว้
กินข้าวไปกิน
อ่ะต้มมีลูกเลย ติน อ่ะอ่ะอ่ะ
สบายดีไหมติน
สบายดีไหม ไปไปสบายดีก่อนไหม
ดีดี อืม กินมิ่งครับ
โอ้ยเด้อเด้อ
เกิบกับคาดกับคนนงเอเสียพี่น้องระวังซื้อเกิบมาเป็นไม้
สบายดีพี่น้อง
ใส่เข้ามาในเฮือนแล้วเกิบเนาะ อยู่ใจแล้วเกิบไหม
อ่ะ ได้บะ
แซ่บกว่าแซ่บไหม อยากคัดถามหน่อยนึง เออตัวมันแซ่บ
แต่ตูใส่ไปยัง
ให้
หืม
ให้
กินแล้ว แซ่บ
แซ่บพี่น้องเจียวกระปูเนาะแต่อยากคัดถามหน่อยนึง
เรื่องแซ่บกิน
คัดเจอแต่ตัวมันให้จะแซ่บ
พอแล้วพอแล้ว เอาดูเด้อฮ้อนเด้อ ได้กินมาแล้ว
นี่เลย
เมื่อคืนจันจะเรียกหมอก็ซื้อ
อ่าซื้อ
นะเดี๋ยวละ หมด
มันปูแซ่บแฮงพี่น้อง
เออ
อืม
หนักมันจะพูดนั่นเหรอ มันเข้ากัน
ก็มันลกเรียกให้เงี้ยเมื่อ
กินไข่กินมีอะไรก็แล้วพี่น้องอย่างอื่นก็บ่กิน
ซี
ซีนน่ะกินอยู่ ปลาแห้งบ่มาใกล้เลย
สาม จีใส่กับผมไม่ใช่
ก็กับหนู
บ่ใส่ได้ปะ บ่ได้
กระปูนี่ก็ใส่กับหนูพี่น้อง ได้ดีดีเลยเนี่ยหนูมักกิน เมื่อวานไปคุดกระปูที่หนูตัวนึงปล่อยไปซะมันตัวน้อยโพด นิดน้อยจะมีถือพาแล้วมันก็ บอกเคยเห็นหนูน้อยบ้านจักเทื่อพี่น้อง
ทำได้เลยถือผ้า
หมูจีน
แต่อีโป้มือถือผ้า
หมูซีนเนี่ย
บอกเคยเห็นหนูน้อยแบบนั้นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
ก็อยู่กับหัวหน้าก็
อืม
หนูก็เลยตัวนี้
มันทำนั้นทำจีน น้อย ตัวซ้ำนั้นมือเหนือซ้ำนั้น
หมดเยอะแล้ว
มือเหนือซ้ำนั้นล่ะ มันก็มือปตีนนะ หนูนาซ้ำแขนน้ำนี้หนูนาหนูนา
อืมเราตัวเยอะก็หนูนะ ใครมันจะเยอะก้อนหนูนั้น
หนูจีนข่อยท่อแบบข่อยจีหล่อนี่
จี จีเสื้อกับ
จี้เอาบ่มาจี้กันติกระปู
อืมจีก็
ที่เอาที่มันหอมแล้วมันก็มา
หืม
ที่มันก็มาหอมมันก็มากิน
เจอกับหนูแฝงอะ
มันแฝงมันกินหนูนาขึ้นก้อน
เหรอไม่ว่าก็ได้
ไอ้หนูนาแบบ
โอเคก็ได้
ได้
ช่วงนี้ก็เป็นฤดูช่วงหนูนาช่วงหนูนาวันหนูแฝงหนูนาพี่น้อง
เงียบไปซื้อเราได้ได้ละทีหลังเขา มือบอกกู กูมาส่งคืนนะ กูซื้อมาหวาน
นั่นเราไปดังไฟอุดด้วยอ่ะ ลืมตาเอาสีได้ปะ
อะไรมาได้สั่งโลกแล้ว บอกไปจุ ก็มาหมดหนุกไม่รู้
มันก็ย่านใจคนเลยเนาะ
อืม เอาไผ่เผาเอาแล่นออกมา
มันตีเอา
อุดควันเอา อัดอัดหูมันแล้วก็ห้าตีเอาอัดมันจะหูจงไว้หูเดียว
แล้วมันเมามันเอาเรือขึ้นมา เมาคนไฟนั่นมาได้สั่งเรา
ทีมันมันโพดนะคะ
อืม
อืมมันก็คือปลาดุก
มันให้มันนะ
ปลาดุกกับมันมันพี่น้องเอ้ย ก็จะนี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ขอบใจ เอฟ ซี เด้อสุผู้สุคนที่คอยให้กำลังใจติดตามบักหล้านะพี่น้องเนาะ
น้องมีลูกเสียตัวสมี มันตัวน้อยหมด มันขายสามสิบห้าโล
จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายก็กล่าวคำว่าสบายด
สบายดี
ี